เราพูดคุยถึงในเรื่องของหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการ์ตูนนั้นมีอิทธิพลมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กๆนะครับที่อ่านการ์ตูนรวมกระทั่งผู้ใหญ่หลายคนก็ยังอ่านการ์ตูนอยู่นะครับและแน่นอนเนื้อหาในของการ์ตูนนะครับ บางครั้งสอ สอดแทรกความรุนแรงเข้าไว้นะครับ เนื้อหาที่แฝงไว้ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับ รวมทั้งภาพลามกอนาจารนั่นเองและปัจจุบันประเทศไทยเรานั้นได้จัดเรตติ้งของหนังสือการ์ตูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักเขียนการ์ตูนอิสระทั้งสองท่านนะครับ ที่อยู่ในรายการของเรานะครับที่นี่เอสพัยินดีต้อนรับครับคุณสุทธิชาติสราภัยวันนิชนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณทรงวิทย์ศรีกิติกุลนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับพี่ก็เคยมารายการของเราแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ เพิ่งมาไปหมาดๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
วันก่อนนี่เองนะฮะมาในเรื่องของเอตัว
อ่า figure ของเล่นครับ
figure ครับของเด็กเล่นแปลกๆแค่นี้คงต้องถามก่อนนะครับว่าหนังสือการ์ตูนในบ้านเราเนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่นี่จะได้รับการแปลมาจากต่างชาติใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับน่าจะร้อยละเก้าสิบเลย
ร้อยละเก้าสิบมาจากชาติไหนครับ
อ่าญี่ปุ่นเป็น
ญี่ปุ่นเป็นหลัก อืม
แต่ก่อนมีการ์ตูนฝรั่งอยู่บ้าง
ครับ
อ่า อเมริกันอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็น้อยไม่ค่อย
อืม
ก็จะมีญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็เกาหลีแล้วก็ฮ่องกงบ้างเลย
อืมหลากหลายประเทศแต่หลักๆก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทำไมมันถึงได้ได้ได้ประสบความสำเร็จถึงเป็นที่นิยมของคนไทยหรือว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ถึงนิยมชมชอบอ่านการ์ตูนของญี่ปุ่นมากครับ
ญี่ปุ่น
อืม
ก็ผมว่าน่าจะเป็นเพราะรากฐานเขา
ครับ
ยาวนานนะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นต้นแบบให้กับพวก
อืม
การ์ตูนในโซนเอเชียทั้งหมดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อแล้วกลุ่มเป้าหมายของเขานี่มันมีทุกวัยเพราะฉะนั้นมันเลย
อืม
หยิบหยิบมาให้อ่านได้เยอะเลย
อืมเรื่องราวมันมีหลากหลายมากกว่าใช่ไหมพี่
ผมว่า พอเป็นของญี่ปุ่นมันลิงก์กับความเป็นเอเชียของเรา
ครับ ครับ
เราจะเข้าใจเรื่อง
วัฒนธรรมคุณอ๋
เทพเจ้าเรื่องอะไร
อ
ตำนานต่างๆได้ดีกว่าของฝรั่งครับ
จะใกล้เคียงกว่า
จะใกล้เคียงกว่า
อ่าจึงได้รับความนิยมและแน่นอนพอการ์ตูนต่างชาติอย่างญี่ปุ่นได้รับความนิยมแน่นอนแล้วการ์ตูนไทยล่ะแน่นอนกลับตรงกันข้ามกันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ความนิยมลดน้อยถอยลงไป มันเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม ถ้าถ้าปีปีสองปีนี้
ครับ
จะค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ
เพิ่มขึ้นใช่ไหมอ๋อปีสองปีนี้
เพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบกับญี่ปุ่นแล้วก็ยังถือว่าน้อยมาก
ครับ อืมมันมันเกิดจากอะไรอ่ะพี่ทำไมการ์ตูนไทยถึงไม่ได้รับความนิยมเท่ากับการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
เอ่อมันผมว่ามันพัฒนาไม่ต่อเนื่องนะ
อือฮึ
ไม่ต่อเนื่อง
ก็คือ
มัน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 สะดุดตรงไหนฮะ
อ่าเหมือนกับว่า เพราะว่าการ์ตูนไทยนี่เหมือนกับว่าความผู้ลงทุนกับ
อืม
นักวาดนี่เหมือนยังไม่ไม่สอดคล้อง
ไม่สอดคล้องกัน
ใช่
คือผู้ลงทุนยังไงฮะหมายถึงลงทุนน้อยอย่างนี้เหรอพี่
คือ ก็คือ ใช่ก็คือแบบว่าพอให้ต้นฉบับน้อยคนทำก็อยู่ได้ไม่นานก็
อืม
ล้มไปพักหนึ่งแล้วก็
ครับ
หน้าใหม่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็
อื ม
ก็ล้มไปอีก
ล้มไป ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยแต่
โอ้นี่คือปัญปัญหาของนักเขียนบ้านเราที่ประสบ
คือคือคือไอ้ต้องมองเนี่ยครับจะเห็นชัดคือว่าถ้าการ์ตูนไทยเนี่ย
ครับยังไงฮะ ครับ
คนไทยเขียนเป็นครั้งคือเป็นครั้งแรกคนไทยอ่านเนี่ยมันจะเป็นการพิมพ์ครั้งที่หนึ่งครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
การลงทุนมันต้องสูงกว่าแต่อย่างการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราเห็นขายกันราคาต่ำกว่าเนี่ยก็เป็นการพิมพ์ขายลิขสิทธิ์ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วครับ
ครับ ครับ อ๋อ ราคามันเลยถูกลง
ใช่ครับคือเขาเขาพิมพ์ในบ้านเขาได้กำไรแล้ว
อืม ครับ อืม
อ่าส่งมาขายบ้านเรา
จริงๆเขาหวังเรื่อง merchandise ด้านอื่นด้วย
ครับ
ทำเป็นลิขสิทธิ์ สินค้าของเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อ มันมีผลพวงต่อด้วยใช่ไหม
คือ มันเป็นอุตสาหกรรม
อืมอืม
ของเรานี่ยังแค่แบบ เหมือนกับใจรักกันอยู่อะไรเงี้ย
ครับ อืม
ต้นทุนมันเลยแพงมากการ์ตูนไทย
ต้นทุน นี่คือปัญหาหนึ่งใช่ไหมครับที่เกิดขึ้น
ปัญหาหนึ่งด้วยครับ
ครับแล้วปัญหาหลักอย่างอื่นมีอีกไหมครับพี่
อืม
ที่เกิดขึ้นกับบ้านเราหรือว่าตลาดยอม
หลักน่าจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการสนับสนุน
ส่งเสริม
ของแต่ละสำนักพิมพ์หรือ
อืม
หรือส่วนอื่น
ได้ได้มีการพูดคุยกับสำนักพิมพ์บ้างไหมครับว่าเอ๊ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเอ้ยคนเขียนเราเราเราอยู่ไม่ได้นะ
ก็มีครับก็มี
ก็แต่ผมว่าอย่างที่คุยเมื่อกี้ที่ว่าสองปีหลังนี่มันเริ่ม
ครับ เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นก็เหมือนกับว่า นี่ความคิดกล้าผมนะผมว่าเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในวัย อย่างบกยุคยุคนี้ก็อายุไล่ๆกับพวกผมเนี้ย
ครับ อ๋อ
ก็คือเขาก็อ่านการ์ตูนมาก่อนเขาก็อยากจะเห็นการ์ตูนไทยเหมือนกัน
ครับ อืม
เขาก็แบบ เหมือนกับว่าอยากจะเห็นมุมมองที่แบบ เป็นของคนไทยซึ่งบางทีการ์ตูนญี่ปุ่นมัน
อืม
ก็สนุกก็จริงแต่ว่าเขาเป็นมุมมองของญี่ปุ่น
อืม ครับ
ซึ่งบางอย่างนี่ คิดแบบคนไทยมันก็ต้องเราไม่คิดแบบเขาอะไร
อืม
คือถ้า ถ้าได้มีโอกาส อ่านของการ์ตูนไทยมันจะมีมุมมองบางอย่างที่แบบ
แตกต่างกันไป
แตกต่างกัน
เราจะเห็นกันได้ชัดนะครับสำหรับใครที่